สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำข้าว Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำละครสั้นเรื่องปาร์ตี้วัน ปาร์ตี้วันเกิดกันมาดูกันเลยเขาจะเป็นยังไง นี่พี่อะไรเหรอน้องพรุ่งนี้ก็แบบ เป็นวันเกิดหนูแล้วว่า คือว่าแบบหนูว่าหนูจะ ปาร์ตี้วันเกิดดีไหมพี่ก็โอ้ยดีเลยนะมันจะแบบมีคนแบบมากินเยอะๆๆๆๆเลยอะคณะพี่แบบไลน์ถ้านั้นเดี๋ยว ถ้านั้นเดี๋ยวเรามาถ้านั้นเดี๋ยวเรามาถ้านั้นน้องก็ไลน์ของถ้านั้นน้องก็ไลน์ของน้องเลยไม่ใช่ดิไปไปไปบอกพ่อแม่ก่อนสิเออจริงได้ไปบอกพ่อแม่ก่อนสิพี่โอเค พ่อแม่ ไปบอกพ่อแม่กันในเคพี่ไม่รู้พ่อกับแม่เขาจะ ไม่รู้พ่อกับแม่เขาจะจัดงานวันเกิดยังไงให้เรานะยังไงก็ต้องจัดกันแหละคุณพ่อคุณแม่ครับ อะไรเหรอลูกผ่านมาพร้อมกันเลยนะอ่ามีอะไรเหรอลูกว่าแต่มีอะไรเหรอ ก็คือครับพรุ่งก็คือพรุ่งนี้ก็วันเกิดน้องแล้วอะอ้าวพรุ่งนี้วันเกิด พรุ่งนี้ก็วันเกิดฟีฟี่แล้วนี่นา ใช่ใช่ครับพรุ่งนี้วันเกิดฟีฟี่ครับอ้าวแล้ว แล้ว แล้วมาบอกแม่ทำไม ก็ใช่ พรุ่งนี้ก็วันเกิดฟีฟี่ได้ไหมคือผมจะจัดงานวันเกิดครับ คุณพ่อกับแม่จะอนุญาตครับอนุญาตอยู่แล้วสิเพราะพรุ่งนี้ค่ะก็เป็นวันเกิดลูกสาวของแม่แล้ว น้องฟีฟี่เดี๋ยวแม่เนี่ย แม่ เออแต่ เอิมใช่แม่เนี่ย คือผมจะจัดวันเกิดให้น้องนะครับแต่คุณพ่อแม่จะอนุญาตหรือเปล่าครับ อนุญาตสิไม่บอกไปแล้วไม่บอกอะไรซ้ำๆไม่ลูกเอาครับเดี๋ยวแม่ถ้านั้นพ่อกับแม่ต้องรีบไปจัดงานวันเกิดเลยนะครับไปจัดตอนนี้เลยเหรอลูกใช่ใช่ใช่ครับให้หนูลูกไลน์บอกพ่อ ลูกไลน์ก่อนบอกเพื่อนก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันยังเพิ่งบ่ายโมงเอง โอเคครับ เดี๋ยวขอไลน์ก่อนนะเดี๋ยวน้องไปดูทีวีก่อนก็ได้ น้องออกข้างนอกก่อนก็ได้ เพื่อนเพื่อนพรุ่งนี้วันเกิดน้องเรานะพรุ่งนี้วันเกิดเพื่อนสาวของฉันเหรอเนี่ยใช่ใช่ใช่ แล้วแล้ว แล้วมานายโทรมามีอะไรเหรอก็วันเกิดน้องสาวฉันพรุ่งนี้ฉันว่าจะจัดงานวันเกิดใครว่างมาบ้างฉันไปนะฉันไปฉันไปนะฉันไปนะฉันก็ไปเหมือนกันนะฉันอยากกินเค้กอะ โอเคโอเคเกือบจะทำเสียงเหมือนนายแล้วนะเนี่ยจ้า อ่ะพูดเสียงปกติได้ก็ไม่บอก อ่า แล้ว พรุ่งนี้อ่ะก็อย่าลืมแต่งตัวมาด้วยนะเออ โอเคได้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาน้องเราเลยพรุ่งนี้มามาตีวันเกิดเลยนะว่าแต่มาตอนไหนเหรอเออมา มาตอนเท่าไหร่ดีอ่ะเดี๋ยวอ่ะ เออมาตอน บ่ายสอง บ่ายบ่ายโมงก็ได้ โอเคได้ได้เลยเนาะ โอเคโอเคฉันไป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 โอเคได้ คุณพ่อคุณแม่ครับว่าไงลูกพรุ่งนี้นะคะบ่ายโมงโอเคจ้าเดี๋ยวพ่อกับแม่จะรีบไปซื้อเค้กเลย โอเคครับ อ้าววิ่งมาทำไมเนี่ยก็หนูตื่นเต้นน่ะ ถ้านั้นลูกมานั่งดูทีวีก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปจัดงานวันเกิดก่อน โอเคครับ ไม่รู้จะถูกใจลูกหรือเปล่านะคุณนั่นน่ะสิฟีฟี ฟีฟีเมกเก้ มาแล้วพ่อกับแม่จัดงานวันเกิดเสร็จแล้วนะเฮ้ยฟีฟี่พ่อกับแม่จัดงานวันเกิดเสร็จแล้วเรารีบไปดูดีกว่า ดูการ์ตูนเพลินอยู่เลยอะพี่ตอนนี้ไม่มีการ์ตูนเพราะไหนดูโทรศัพท์โอ้ย กำลังเพลินเลยไปดูงานวันเกิดก่อนจริงด้วยพี่ไปดูกัน อืม โอ้โหสวยมากๆเลยครับ เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยโควิดก็ใกล้จะหายแล้วด้วยนะ กับแม่เลยอะอนุญาต ครับดูสิสวยมากๆเลยอะครับ นั่นน่ะสิเช้าวันต่อมา นี่หนูดีใจจริงๆแหละวันนี้ก็มาถึงแล้วอะโอ้ยวันนี้แต่งตัวสวยกว่าคนในงานเลยนะใครบอกหันไปดูสิโอ้โหคุณแม่แต่งตัวสีหวานจังเลยนะครับจ้าลูกไหนไปดูเพื่อนๆสิว่ามากันหรือยังเนี่ย น่าจะจะเริ่มมาแล้วนะคะ เพื่อนจะมาเนี่ยอ้าวมากันแล้วเหรอเด็กๆเนี่ยโอ้โห ไม่ค่ะไหนไหนไหนมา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 เดี๋ยวไปกินเค้กกันดีกว่านะเดี๋ยวนะขอไปซื้อเค้กก่อนนะโอ๊ยไม่ใช่ซื้อมาแล้วนี่นะโอ้ยตาย อ่ะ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 ไหนเล่นกับเพื่อนหน่อยสิ เด็กๆเดี๋ยวไปนั่ง เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะพรมก่อนนะให้มันแบบมีพรมมาเดี๋ยวค่อยไปนั่งที่โต๊ะไม้ทีเดียวเพราะว่านั่งที่โต๊ะพรมก่อนนะเพราะจะได้กินเค้กกันไปสนใจด้วยนะคะคุณนะใช่จ้าเดี๋ยวนะเนี่ยจะไป เดี๋ยวนะเนี่ยจะจะทำเค้กเดี๋ยวนะเนี่ยจะวางเค้กให้นะครับ ไอจ้าอร่อยไหมยังไม่ทันกินนะคะคุณแม่อ่ะอ่ะเริ่ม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 ไปอ่ะรีบรีบรีบกินกันนะโอเคเสียงไก่ร้องเลยเนี่ยโอ้โหตายกินกันเลยนะก่อนอื่นต้องต้องลองร้องเพลง Happy Birthday กันก่อนนะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแม่ไปใส่ Happy อ่ะเดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะ Happy Birthday แค่นี้ใช่ไหมคะคุณแม่โอ้ย แค่นี้แล้วมันจะไปได้อะไรล่ะลูก ฉันวันเกิดถ้านั้นไม่ต้องร้องเพลง Happy Birthday แล้วสุขสันต์วันเกิดเลยนะ เดี๋ยวเป่าเค้กเลยนะแม่จุดเทียนไว้ให้ที่แบบ ฟีฟี่แล้วเลยนะสุขสันต์วันเกิดนะฟีฟี่สุขสันต์วันเกิดนะฟีฟี่สุขสันต์วันเกิดนะฟีฟี่สุขสันต์วันเกิดนะน้องสาวสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ อ้าวสุขสันต์วันเกิดนะ โอเคกินได้เลยจ้า โอ้โห นี่คุณแม่ไปซื้อมาจากร้านไหนครับเนี่ยอร่อยจังใช่ค่ะคุณแม่อร่อยจังเลยคุณแม่ไป <laughs> คุณนาไปซื้อมาจากที่ไหนเหรอคะอร่อยจังเลยอ๋อซื้อร้านประจำเลยแหละ มันอร่อยมากซื้อทานเล่นได้เลย โอ้โหอร่อยมากๆเลยค่ะ หนูต้องมาวันเกิดฟีฟี่ กับมิกกี้ทุกครั้งแล้วนี้ก็ไม่ขนาดนั้นดอกจ้า กินเยอะเลยนะเป่าเค้กยังลูกฟีฟี่ลืมเป่าเค้กยังเป่าแล้วครับ ขอให้ฟีฟี่มีสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ฟีฟี่มีสุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะฟีฟี่ขอบคุณนะทุกคน ที่ไว้วันเกิดเรามาใครอยากไว้ก่อนวันเกิดเราในแชทก็สามารถทำได้เลยนะ โอเคอ่ะและส่วนคนที่ไม่มาล่ะเดี๋ยวค่อยให้ก็ขอให้ birthday เรามันแล้วไง เอาเหรอ ใช่แล้วแหละ กินเถอะ อ่ากินเสร็จแล้วใช่ไหม เด็กเนี่ยเนี่ยมีอาหารด้วยนะคุณแม่ทำเองเลยเหรอคะก็ทำเองอยู่แล้วสิแหม ก็ทำเองอ่ะอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะแม่เหรออันนั้นเหรออันนั้นแล้วอันนั้นทำไมเหลือล่ะคะ ก็อันนั้นน่ะมันเป็นเค้กปลอมไงไม่มาตั้งไปสวยๆสวยๆโอ้ยนะ อ๋อครับส่วนเค้กจริงทุกคนก็กินไปหมดแล้วอ๋อครับมากินข้าวกันทุกคน เราขอกินอะไรดีนะกินอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละจ้า นั่งเลยจ้ะไม่ต้องเรื่องมากหรอก ครับคุณแม่ นั่งได้เลยนะจากนั้นก็ Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งนะเอาลูกไปนั่งกับเพื่อนเขาสิ เราไม่อยากอ้าวเจ้าของวันเกิดมานั่งตรงกลางสิจ้าใช่ฟีฟี่มานั่งใกล้เรานะ โอเค โอเคเลยฟีฟี่ แถบตรงนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงแถบตรงนี้ก็เป็นของผู้ชายกว่า ไม่เอาอ่ะเราว่าเรานั่งตรงกลางก็พอแล้วแหละ พี่ชายหนูขอนั่งตรงนั้นพี่ได้ไหมอ่ะได้สิสำหรับน้องสาวไม่มีอะไรที่พี่ทำให้ไม่ได้หรอก โอเคเลยเย้เราได้นั่งกับฟีฟี่แล้ววิเรานั่งหันตะแคงข้างกันคุยได้สบายเลยเนี่ย โอเคเลยฟีฟี่ขอให้หนูมีข้าแข็งแรงบ้างนะขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงบ้างนะอ่ะคุณมาไว้พรเกิดลูกแล้วเค ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็เป็นเด็กดีของทุกคนนะ แล้วก็เรียนเก่งๆได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยนะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอให้ฟีฟี่มีสุขภาพแข็งแรงนะ สอบได้เกรดสี่ทุกครั้งเลย ขอให้ได้มอแบบมอแบบเข้าโรงเรียนแบบดีๆนะ โอเคเลย เด็กๆกินกับข้าวได้แล้วจ้า กินเลย โอ้อร่อยจังเลยครับ อ้าวทำไมลูกไม่กินล่ะจ๊ะอ๋อค่ะหนูกิน อร่อยมากเลยนะ ฝีมือเธอก็อร่อยไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย อย่าดูถูกฝีมือแม่ฉันนะ นั่นนะสิฝีมือแม่เธออร่อยมากๆเลย อร่อยจนฉันละลายเลยแหละ ฉันกินหมดแล้ว โอ้โห กินหมดแล้ว อุ๊ยอุ๊ย ขออภัยด้วยนะคะทุกคน กินหมดแล้ว โห อร่อยมากเลยนะคะคุณแม่ ก็มาแล้วแหละ นี่เราได้กินกุ้ง lobster ด้วยนะ ถ้าฝีมือแม่เราอ่ะ กุ้ง lobster อร่อยมากๆอ๋อลูกยังเหลืออีกเยอะเลยนะ กินให้หมดสิครับคุณแม่ อร่อยเลยอ่ะ อืมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องน้ำข้าวด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย